จ้าสวัสดีมีเอาบางปูนกรุบกรุบเนี่ยสวัสดีทุกๆคนสวัสดีเพื่อนๆ Guten Tag Leute, mein Freund,
Mach deine Estimate.
Freundin, guten Tag นะ
Hab schon.
Hello everyone วันนี้ก็มาเจอกับพี่สาใน โรงงานทำงานค่ะวันนี้ทำงานไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ ชีวิตประจำวันของแม่บ้านเยอรมันก็ทำงานวนไปค่ะวนไป ก็ได้รับออเดอร์มาจาก เดี๋ยวขอขั้น ตอนหน่อยก็คือเครื่องนี้ที่ทำปั๊มอยู่นี่ก็คือปั๊มชื่อนะคะเครื่องปั๊มชื่อ เพื่อเราจะมาแกะเป็นตัวหนังสืออีกรอบนะคะ ก็คือเราได้รับออเดอร์จากนายอำเภอเนาะ จากนายอำเภอเสื้อ เขาทำเกี่ยวกับงาน คนที่ทำงานในอำเภอนั่นก็คือกวาดถนนดูแลถนนดูแลความสะอาดเลาะถนนเนาะ แล้วเขาก็ จะให้ คนที่ทำงานกวาดถนนก็ใส่เสื้อ
Mhm.
สีแป๊ดๆอย่างนี้เพื่อที่จะไม่เป็นเพื่อที่จะให้ความปลอดภัยกับคนที่ทำงานเนาะ ก็ท่านนายอำเภอก็ สั่ง ให้สกรีนเสื้อ แต่ละชื่อของแต่ละคนที่ทำงานอยู่ ในอำเภอนะก็ที่เยอรมันก็เรียก Gemeinde เนาะ ที่ Gemeinde ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับจะรับงานจากนายอำเภอเป็นรอบครั้งที่สองครั้งแรกก็เป็นหน้ากากเนาะ ครั้งที่สองก็เป็นเสื้อเนี่ย ที่ท่านไว้วางใจออเดอร์กับ โรงงานของพี่สาเนาะ จ้ะ ก็ทำงานวนไปค่ะเพื่อนๆเนาะ บางวันก็ไปเที่ยวบ้าง บางวันก็เนี่ยแหละถึงเวลาทำงานก็ทำงานก็ อยู่ในเยอรมันเนาะบางครั้งชีวิตที่ ในเมืองนอกเราก็ต้องกินต้องใช้ งานการเราก็ต้องทำเที่ยวเราก็อยากไปเนาะก็เหมือนชีวิตประจำวันที่เมืองไทยนะคะ นี่ก็ทำ สองคนตอนนี้นะทำสองคนสามีภรรยาเพราะว่า โรควิบวับยังอยู่ก็ยังไม่ได้มีงานเยอะเต็มที่สำหรับ พื้นที่ให้ลูกน้องมาเนาะ ก็ทำกันไปก่อน ก็เนี่ยก็ทำวนไป ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับผัวเมียเนาะทำด้วยกันก็เดินชนไหล่กันก็มองหน้ากันแล้ว <laughs> เป็นเรื่องปกติ แต่ก็ ไม่ค่อยได้ทะเลาะกันเท่าไหร่ก็ทำกันไปเนาะเพราะพี่สาวเป็นคนที่ไม่พูดเยอะ แล้วก็สามีก็ เงียบเหมือนกันก็ <laughs> ทำแต่งาน
Ich muss auch mal ein Bild machen.
จอเสร็จแล้วค่ะ
นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว
นี่ก็
ทีนี้ก็
พ่อจะถ่าย
ต่างคนต่างก็แย่งซีนกันนะก็คือต้องการต่างคนต่างอยากถ่ายรูปนะทีนี้
งานส่ง ส่งงานละ
<laughs> พ่อบ้านเขาก็จะ ถ่ายรูปส่ง นายอำเภอละ <laughs> ส่งว่าเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็คือจะให้ไปส่งหรือว่าจะให้คนมาเอาเนาะจะให้ คนทำงานในนั้นมาเอาหรือเปล่า ก็ สมัยนี้เนาะทำงานก็ทำเสร็จก็ ส่ง
Verbindet ihr zusammenlegen.
ไปในทางไปรษณีย์มั่ง หรือว่าเราส่งเองมั่ง นี่ก็ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน นี่ก็เราก็ต้องไปแพ็คเนาะแพ็คเป็นอันๆไปก็เหมือนแบบ
เปา
ทำเหมือนในร้านค้าไปเลยเนาะแพ็คชื่อใครชื่อมันเป็นอันๆไปนะ พี่สาก็ทำ
เชิญ
มันก็จะมีครบวงจรหมดนะเนาะแพ็คเป็น นั่นแหละ ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพี่สา เรื่อยมานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ก็แพ็คเรียบร้อยเลยค่ะเรียบร้อยเหมือน ในร้านค้าไหมคะเพื่อนๆนะเรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อยก็นายอำเภอ ท่านชอบเนาะเพราะเราทำงานเรียบร้อยเนาะท่านก็ ออเดอร์มาเรื่อยๆเนาะ ค่ะก็แพ็คใส่ลังค่ะใส่ลังแล้วก็ เดี๋ยวก็จะไปส่งงาน ก็สวัสดีนะเพื่อนๆ ขอบคุณมาก ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะ สวัสดีจ้า Also Klamotte von Kamera ist fertig. Dann alles jetzt muss bringen oder muss.